ผมจะสลับมาดูเรื่องอันนี้ก็น่าสนใจอยู่เหมือนกันเนี่ยน้องไบร์ท
ค่ะ
อันนี้เป็นเรื่องในมุมบวกมุมนวัตกรรม รัฐมนตรียุติธรรมสมศักดิ์เทพสุทินเมื่อวานนี้ บอกนะครับประเด็นเรื่องฟ้าทลายโจรซึ่งเราทราบกันว่ามีปัญหาเกิดขึ้น ว่า มันมีความต้องการสูงมากๆจริงๆหลังจากได้สั่งการให้ทุกเรือนจำทั่วประเทศดำเนินการเพาะชำต้นกล้าและเร่งรัดการปลูกฟ้าทลายโจรในพื้นที่ว่างของแต่ละเรือนจำเพื่อจะเก็บเกี่ยวผลผลิตเอามาทำเป็นยาฟ้าทลายโจรบรรเทาอาการโรคโควิดซึ่งไม่นาน คาดว่าจะมีผลผลิตจำนวนมากเพราะประมาณสัก3 เดือนไม่เกิน4 เดือนเนี่ยน้องไบร์ท
ค่ะก็เก็บเกี่ยวได้แล้ว
แต่ในช่วงนี้ อาจจะยังมีไม่มากพอ และเราก็ใช้การผลิตด้วยมือด้วยการเอาแม่พิมพ์มาอัดใส่แคปซูลเป็นแคปซูลยาฟ้าทลายโจร ซึ่งภายในเดือนนี้แบบแคปซูลเนี่ย ราชทัณฑ์จะผลิตได้ประมาณ4 ล้านเม็ดซึ่งไม่น้อยนะ
ค่ะ
แต่วันข้างหน้าถ้ามีมากพอ อาจผลิตด้วยมือแบบอัดแคปซูลอาจจะไม่ทัน
อืม
แคปซูลอาจจะขาดแคลน
ค่ะ
เพราะตอนนี้มีความต้องการสูงมาก ท่านรัฐมนตรีสมศักดิ์บอกคิดแผนสำรอง ให้ปปส. คณะกรรมการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดเนี่ยน้องไบร์ท
เอาเครื่องปั๊มยาบ้าที่ยึดมาได้จากกลุ่มพ่อค้ายาบ้าค่ะมาซ่อม โดยท่านรัฐมนตรีสมศักดิ์บอกว่าได้เห็นเครื่องนี้แล้วอยู่ที่พิพิธภัณฑ์ของปปส.ค่ะท่านบอกคิดว่าน่าจะมีประโยชน์เอามาประยุกต์เปลี่ยนหัวให้มันได้อยู่ที่500มิลลิกรัมต่อเม็ด เครื่องนี้เนี่ยท่านรัฐมนตรีบอกว่าเป็นเครื่องโรตารี่ชนิด19หัวตอก1ชั่วโมงเนี่ยจะสามารถผลิตเม็ดยาฟ้าทลายโจรได้ 20,000 เม็ดโดยประมาณ
ครับ
ตอนนี้มีอยู่1เครื่องนะคะ16สิงหาก็คือวันนี้เนี่ยจะซ่อมเสร็จและจะทดลองเดินเครื่องโดยจะใช้ตัวตอกเดิมก่อนจากนั้นหัวตอกใหม่เนี่ยเดี๋ยวจะตอกลงไปบนตัวยาฟ้าทลายโจรเป็นตราของยท.
ยุติธรรม
คือกระทรวงยุติธรรม หัวตอกเนี่ยจะมา20สิงหาค่ะหัวตอกอันใหม่
นี่เป็นการเตรียมความพร้อมในการรับมือแบบมองเชิงรุก
ใช่
ผลิตฟ้าทลายโจรเชิงรุก
เพราะตอนนี้มันขาดตลาดนะคะแล้วราคาอาจจะสูงได้ถึงกิโลกรัมละพันค่ะและทีนี้หลายหน่วยงานรวมถึงกระทรวงยุติธรรมก็เพาะปลูกได้เป็นจำนวนมากอีกไม่นานก็จะโตเต็มที่ก็พร้อมใช้งานนะคะเอามาบดเป็นผงยาและเมื่อผลผลิตได้เป็นวัตถุดิบจำนวนมากเนี่ยแคปซูลที่เอามาใส่ผงเนี่ยมันอาจจะไม่พอแล้วมันหายากราคาก็อาจจะแพงดังนั้นนี่แหละท่านรัฐมนตรีบอกให้ปปส.ซ่อมเครื่องปั๊มยาบ้าที่ตั้งโชว์อยู่ในพิพิธภัณฑ์น่ะ เอามาใช้เปลี่ยนหัวตอกใหม่แล้วใช้ตรายทยุติธรรมให้รู้ที่มาว่ากระทรวงยุติธรรมเป็นผู้ผลิต
เจ๋ง จริงๆ
ค่ะ
คืออารมณ์เนี่ยท่านรัฐมนตรีน้องไบรท์พี่คิดถึงอะไรรู้ไหม
ค่ะ
ยาขมเม็ด อารมณ์ยาขมเม็ด
ใช่ใช่หน้าตามันจะแบบนั้น
มันจะแบบนั้นน่ะมันจะใหญ่ขึ้นหน่อยถูกไหมฮะเพราะมันต้องได้ขนาดปริมาณของมันแต่ว่าอารมณ์เนี่ยประมาณยาขมเม็ดแล้วมัน
ค่ะ ค่ะ
ไม่รู้นะความรู้สึกพี่เนี่ยพี่ง่ายกว่ากินแคปซูลอ่ะ
อืม
ไม่รู้นะแต่นี่มันหนึ่งก็คือว่ามันจะแก้ปัญหาทั้งหนึ่งราคา
ค่ะ ค่ะ
ถูกไหมน้องไบร์ท คือปลูกแล้วเนี่ยมันจะต้องผลิตออกมาให้ได้เป็นเม็ด เพราะปลูกได้มากแต่ผลิตเป็นเม็ดไม่ได้มากพอมันก็ยังแก้ปัญหาเรื่องราคาไม่ได้
ค่ะ
กับข้อที่สองก็คือการปลอมแปลง
อืม
ที่ไปเอาส่วนอื่นมาผสมเนี่ยน้องไบร์ท
เอาบอระเพ็ดเอาสะเดา